สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับวันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐิน โอกาสนี้ทรงวางพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายสักการะพระบรมสารีริกธาตุณพระมณฑปเจดีย์ศรีรัตนมหาธาตุ แล้วเสด็จเข้าพระอุโบสถทรงรับผ้าไตรจากเจ้าพนักงานสุภรัตน์ทรงวางผ้าไตรเหนือพานแว่นฟ้าซึ่งตั้งอยู่หน้าอาสน์สงฆ์ใกล้เจ้าอาวาส ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระศรีสรรเพชญพระประธานพระอุโบสถ ทรงหยิบ ผ้าห่มสำหรับพระประธานที่วางอยู่บนผ้าไตรพระราชทานเจ้าพนักงานภูษามาลาเจ้าหน้าที่กรมการศาสนากราบบังคมทูลรายงานจำนวนสงฆ์แล้วทรงหยิบผ้าไตรที่พานแว่นฟ้าพาดระหว่างพระกรแล้วประนมพระหัตถ์ทรงว่าบทสวดจบสามหนแล้วทรงกล่าวคำถวายผ้าพระกฐิน วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์เป็นวัดเก่าแก่สันนิษฐานว่าสร้างในสมัยกรุงศรีอยุธยาต่อมาพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวหลังสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิตสยามกุฎราชกุมารเสด็จสวรรคตเมื่อปี สองพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด ได้พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช เจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิตสยามกุฎราชกุมารเพื่อปฏิสังขรณ์วัดมหาธาตุและพระราชทานสร้อยต่อนามพระอารามเพื่อเฉลิมพระเกียรติว่าวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ จากนั้นเสด็จออกจากพระอุโบสถไปยังบริเวณลานพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิตสยามมกุฎราชกุมาร ทรงเปิดพระวิสูตรคลุมพระรูปสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิตสยามมกุฎราชกุมารเนื่องในโอกาสครบหนึ่งร้อยปีวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัววันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม และในโอกาสครบ หนึ่งร้อยสิบหก ปีวันคล้ายวันสวรรคตของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิตสยามมกุฎราชกุมารวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ซึ่งวัดร่วมกับนายยศเอื้อชูเกียรติและผู้มีจิตศรัทธาจัดสร้างอาคารเบญจมราชวรานุสรณ์เพื่อเทิดพระเกียรติและน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวและสร้างพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิตสยามกุฎราชกุมารขนาดเท่าพระองค์จริงเพื่อเป็นอนุสรณ์ให้ประชาชนได้ถวายสักการะ เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีเสด็จพระราชดำเนินไปพระอุโบสถวัดราชโอรสารามในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินเป็นวัดที่สอง โอกาสนี้ทรงประกอบพิธียกนพปฎลสุวรรณฉัตรขึ้นกลางก้านเหนือพระพุทธอนันตคุณอดุลยานบพิตรพระประธานประจำพระอุโบสถ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชศรัทธาทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้บูรณะนพปฎลสุวรรณฉัตรใหม่ตามรูปแบบของพระมหาสุวรรณฉัตรสำหรับสมเด็จพระมหากษัตริยาธิราชครั้งต้นกรุงรัตนโกสินทร์เนื่องจากนพปฎลสุวรรณฉัตรเดิมชำรุดทรุดโทรมตามกาลเวลา ในการนี้ทรงพระสุรายทรงเจิมที่กัมพูนพปฎลสุวรรณฉัตรทรงถือสายพระสูตรยกนพปฎลสุวรรณฉัตรขึ้นเหนือพระพุทธอนันตคุณอดุลยานบพิตร จากนั้นทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธอนันตคุณอดุลยานบพิตรทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชสรีรางคารพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาเจษฎาราชเจ้าและทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐิน วัดราชโอรสารามเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรวิหารเป็นวัดประจำรัชกาลพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวมหาเจษฎาราชเจ้ามีมาก่อนสร้างกรุงรัตนโกสินทร์เดิมเรียกว่าวัดจอมทองวัดเจ้าทองหรือวัดกองทอง เมื่อครั้งที่ทรงดำรงพระอิสริยยศสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอกรมหมื่นเจษฎาบดินทร์ทรงเป็นแม่ทัพคุมพลไปสกัดทัพพม่าทางด่านเจดีย์สามองค์จังหวัดกาญจนบุรีได้เสด็จมาประทับแรมที่หน้าวัดจอมทองภายหลังจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ปฏิสังขรณ์วัดเพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเป็นพระอารามหลวงเมื่อแล้วเสร็จพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานนามว่าวัดราชโอรสหมายถึงวัดที่พระราชโอรสทรงสถาปนาขึ้น สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดระยองเป็นวันที่สาม
วันนี้เวลา แปดนาฬิกายี่สิบห้านาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปอาคารศูนย์วิจัยพัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรม บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน หรือปตท.สผ.อำเภอวังจันทร์จังหวัดระยอง ซึ่งจัดแสดงเทคโนโลยีและนวัตกรรมที่สอดคล้องกับกลยุทธ์ของบริษัทสามด้าน ได้แก่ การขับเคลื่อนและเพิ่มมูลค่าธุรกิจสำรวจและผลิตปิโตรเลียม การลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก เพื่อสนับสนุนเป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ในปี สองพันห้าร้อยเก้าสิบสาม และการสร้างการเติบโตในธุรกิจใหม่ และธุรกิจพลังงานรูปแบบใหม่สำหรับอนาคต เพื่อสนับสนุนการเปลี่ยนผ่านด้านพลังงาน โอกาสนี้ทอดพระเนตรความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีและนวัตกรรมของปตท.สผ.และเครือข่าย เช่นเครื่องต้นแบบสำหรับการเคลือบฟิล์มเสมือนเพชร บนผิวโลหะแบบไฮบริด เพื่อยืดอายุการใช้งานเครื่องมือโลหะในกระบวนการผลิต ทำให้โลหะที่เคลือบฟิล์มต้านทานการกัดกร่อนสูง ลดต้นทุนการนำเข้าเครื่องมือ ใช้ได้ในหลายอุตสาหกรรมโดยเฉพาะด้านการแพทย์ เทคโนโลยีเพื่อการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก เช่น กระบวนการผลิตสำหรับเปลี่ยนก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เป็นสารโพรพิลีนคาร์บอเนต ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้ หนึ่งแสน ตันต่อปี เทียบเท่าการปลูกต้นไม้ สิบสอง ล้านต้น หากขยายผลครอบคลุมโรงแยกก๊าซในประเทศทั้งหมด จะเปลี่ยนก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เป็นสารโพรพิลีนคาร์บอเนตได้ หก ล้านตันต่อปี เทียบเท่ากับการปลูกต้นไม้ เจ็ดร้อยยี่สิบ ล้านต้น เทคโนโลยีสนับสนุนการเปลี่ยนผ่านด้านพลังงานและธุรกิจใหม่ เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์และหุ่นยนต์ เช่น การจัดตั้งสนามทดลองและทดสอบเทคโนโลยีพลังงานสะอาด ต่อยอดไปสู่การใช้งานจริง หุ่นยนต์สี่ขาปฏิบัติการในพื้นที่อันตราย ใช้สำรวจฐานปฏิบัติการขุดเจาะน้ำมันแทนคน โดรนขับเคลื่อนด้วยระบบอัตโนมัติ ใช้ตรวจสอบทางอากาศ และเฝ้าระวังในพื้นที่ห่างไกลและอันตราย หรือ ยู เอ วี แบบอัตโนมัติ พร้อมสถานีการชาร์จด้วยตัวเอง เพื่อรวบรวมข้อมูลของพื้นที่ปฏิบัติงาน ในขณะที่หุ่นยนต์ภาคพื้นดินจะตรวจสอบอย่างใกล้ชิด ที่ลานโอเชียนพาร์ค ทอดพระเนตรอุปกรณ์เก็บตัวอย่างผิวท่อส่งปิโตรเลียมอัจฉริยะ เมอริน มีรูปร่างเป็นกระสวยเคลื่อนที่ ใช้น้ำช่วยผลักดันเข้าไปภายในท่อส่งปิโตรเลียม เพื่อเก็บตัวอย่างจากผิวท่อ นำไปวิเคราะห์หาสารปนเปื้อน ข้อมูลที่ได้นำไปประกอบการพิจารณาวิธีการรื้อถอนที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมต่อไป โครงการพัฒนาเทคโนโลยีการเปลี่ยนพลังงานคลื่นเป็นพลังงานไฟฟ้า มุ่งพัฒนาอุปกรณ์ที่เป็นนวัตกรรมใหม่ที่เหมาะสมกับสภาวะพลังงานคลื่นต่ำ ซึ่งพบในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ตอบสนองความต้องการพลังงานที่เพิ่มขึ้นของโลก โครงการพัฒนาแผนที่การไหลเวียนของกระแสน้ำ ขับเคลื่อนกลยุทธ์ทะเลเพื่อชีวิต เพื่ออนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและระบบนิเวศทางทะเลอย่างยั่งยืน สนับสนุนการเติบโตทางเศรษฐกิจและคุณภาพชีวิตของชุมชน บริเวณชายฝั่ง สิบเจ็ด จังหวัดรอบอ่าวไทย โดยปตท.สผ.ร่วมกับสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำ องค์การมหาชน และมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ พัฒนาทุ่นติดตามกระแสน้ำ หรือทุ่นกระแสสมุทร ต่อจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดศูนย์พัฒนาบุคลากรและนวัตกรรม เขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก บริษัทวิทยุการบินแห่งประเทศไทยจำกัด ณ วังจันทร์วันเล่ ตำบลป่ายุบใน อำเภอวังจันทร์ ตั้งอยู่บนพื้นที่ อี อี ซี ไอ หรือเขตนวัตกรรมระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก เป็นสถานที่ฝึกอบรมขั้นสูง และพัฒนาองค์ความรู้รูปแบบใหม่ ตลอดจนวิจัยเพื่อพัฒนาด้านบุคลากร กระบวนการ เทคโนโลยี และนวัตกรรมเชิงบูรณาการ ด้านการบินร่วมกับหน่วยงานต่างๆ ทั้งในประเทศและนานาชาติ ตลอดระยะเวลา เจ็ดสิบห้า ปีของการจัดตั้งบริษัทวิทยุการบินแห่งประเทศไทยจำกัด ได้ปรับปรุงพัฒนาองค์กรอย่างต่อเนื่อง ให้บริการการควบคุมการบินที่ท่าอากาศยานพาณิชย์ทั่วประเทศ ทั้งการจัดการการจราจรทางอากาศ ระบบการสื่อสาร ระบบช่วยการเดินอากาศ และระบบติดตามอากาศยาน รวมทั้งบริการออกแบบวิธีปฏิบัติการบิน ด้วยเครื่องวัดประกอบการบิน สอดคล้องกับแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ที่มุ่งพัฒนาเพื่อผลักดันให้ประเทศไทย เป็นศูนย์กลางการขนส่งทางอากาศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ทอดพระเนตรนิทรรศการภารกิจ หก ด้านของบริษัทวิทยุการบินแห่งประเทศไทยจำกัด เพื่อมุ่งสู่ความเป็นเลิศทางการบินได้แก่ การเตรียมความพร้อมให้บริการการเดินอากาศสนามบินอู่ตะเภา การตั้งศูนย์พัฒนาบุคลากรและนวัตกรรม การเชื่อมการทำงาน สาม สนามบินหลัก คือสนามบินสุวรรณภูมิ สนามบินดอนเมือง และสนามบินอู่ตะเภา การพัฒนาระบบนิเวศอากาศยานไร้คนขับ การส่งเสริมการใช้อากาศยานไร้คนขับใน อี อี ซี และการบูรณาการพื้นที่ห้วงอากาศทั้งหมด ศูนย์นี้ยังเป็นสนามทดสอบและปฏิบัติการการพัฒนาใช้อากาศยานไร้คนขับหรือโดรน เพื่อให้การจัดการน่านฟ้าเป็นไปตามมาตรฐานสากล มีศูนย์ฝึกอบรมนักบินอากาศยานไร้คนขับ การออกแบบและพัฒนาบริการต่างๆ ส่งเสริมและบ่มเพาะให้นวัตกรรม คิดค้นบริการรูปแบบใหม่ๆ เพื่อให้เกิดการพัฒนาระบบสำหรับ ยู เอ เอส Ecosystem ทอดพระเนตรผลงานนวัตกรรมอาทิ นวัตกรรมเพื่อการควบคุมจราจรทางอากาศ เช่น Digital Tower นำเทคโนโลยี Image Processing และระบบ เอ ไอ ช่วยตรวจจับและแจ้งเตือนสิ่งแปลกปลอมที่ปรากฏบนทางวิ่ง ทางขับ หรือหลุมจอด เพื่อแจ้งเตือนผู้ควบคุมจราจรทางอากาศ และเมตาเวิร์ส เป็นการนำเทคโนโลยีโลกเสมือนจริง ผสมผสานกับข้อมูลแผนที่ภูมิศาสตร์ และข้อมูลอากาศยาน เพื่อจำลองสภาวะแวดล้อมในการควบคุมจราจรทางอากาศสำหรับสนามบินที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกล และนวัตกรรมการบินทดสอบเครื่องช่วยเดินอากาศด้วยโดรน ใช้ทดแทนการใช้อากาศยานจริง ในการบินทดสอบอุปกรณ์นำร่อน เพื่อนำอากาศยานลงจอด ลดเวลาการปฏิบัติงานและความเหนื่อยล้าของนักบิน รวมทั้งประหยัดค่าใช้จ่าย
ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปในงานส่งเสริมการขายการท่องเที่ยว World Travel Market สองพันยี่สิบสาม ณ กรุงลอนดอนสหราชอาณาจักร โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
วันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบนาทีตามเวลาท้องถิ่นของกรุงลอนดอน สหราชอาณาจักร ซึ่งช้ากว่าประเทศไทย เจ็ด ชั่วโมง ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ในฐานะทูตการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ของประเทศไทย เสด็จไปยังศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Excel London กรุงลอนดอน สหราชอาณาจักร ทอดพระเนตรการจัดกิจกรรมส่งเสริมการขายการท่องเที่ยวของไทยในงาน World Travel Market สองพันยี่สิบสาม หรือ ดับเบิลยู ที เอ็ม โดยมีนางสาวสุดาวรรณ หวังสุภกิจโกศล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา นางสาวฐาปณี เกียรติไพบูลย์ ผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย และพนักงานททท.เฝ้ารับเสด็จ ซึ่งการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย โดยกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาได้เข้าร่วมงาน ดับเบิลยู ที เอ็ม เป็นครั้งที่ สี่สิบสอง ระหว่างวันที่ หกถึงแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในการนี้พระราชทานสัมภาษณ์แก่สื่อมวลชนเกี่ยวกับการส่งเสริมการท่องเที่ยวของประเทศไทย ทรงแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจเพื่อ